ขออนุญาตใช้ภาษาตลอดคุยด้วยนะครับ เรียนท่านนายอำเภอครับท่านนายอำเภอได้ชิมปลานี้หรือยังครับ ต้องชิมเยอะๆนะครับอร่อยครับ
น้องอสมนะคะกระจายมาทางด้านซ้ายมือผมได้เลยนะคะ ท่านใดอยากจะอุ้มถุงพันปลานะครับ สามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็อุ้มถ่ายรูปร่วมกันใครอยากจะอุ้มนะคะอุ้มถุงพันปลาก็ยินดีเลยนะคะ ขอพี่น้องอสมนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ อัดวีโอก่อน โอเค
ต่อแถวไหมต่อแถวไหมต่อแถวไหมลูกต่อแถวมาต่อแถวกันมาต่อแถวส่งไปต่อ
ครับ
อุณหภูมิ ในครับจะต้องใกล้เคียงกับอุณหภูมิน้ำในแหล่งน้ำที่เราจะปล่อยถ้ามันต่างกันมากลูกพันธุ์เป็นลูกวัยอ่อนนะครับมันจะทำให้อัตราการรอดเนี่ยมันต่ำ
เลี้ยงเป็นหมอลักครับ โอ้ระวังตัวเมียโดดเด้ออย่างนั้น ตัวไม่เกิน6ไอตัวเฉลี่ยประมาณ6กรัมครับไอตัวนี้อาจจะกว่าเกือบ15
ต้องยก
16ได้ อ่ะ
ไปลองปล่อยก่อนนะ โอ้
นี่
ถือก่อนนะ
นี่ของต๊อป
ปีนี้เงี้ยเต้นละ ปูแป้ไปเลย
อาจารย์เอกป่ะ
มาตัวหัวเลย
ไม่ได้เทนะ
พูดนั่งมันเก็บเสียงกันอยู่เก็บวิญญาณไปเลย
น่าจะมีตัวเดียวค่ะอาจารย์ เพราะว่า
เชื่อต่อแล้ว ต่อแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นไปหาแม่พันธุ์อีกรอบนึง
ครับ
ตรงนั้นเอาลงข้างล่าง ภาวนาฝนจะตกแรงแล้วกัน ดูกันเลย
อืมสีสวยครับ
สียังเข้มยังงาม
อืม เออไอตัวใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่ออกหมดแล้วครับใช่